เดี๋ยวโนไปเอากระเป๋ามาเก็บก่อน วางไว้นี่ ไม่มีอะไรหายหรอก ไม่มีของมีค่า
เอาผู้ที่
ทำไมลุกมาจังเลยอ่ะ
ถือ ต้นผ้าป่าเข้ามาได้เลยนะครับทยอยกันเข้ามาเลยนะครับ ผู้ที่ถือต้นผ้าป่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เรียนเชิญเข้าแถวมาเลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ ผู้ที่อยู่ด้านนอกนะครับได้ยินแล้วก็เดินมาที่ มีต้นผ้าป่า ตอนนี้ หลวงพ่อก็ได้รับกำลังรับอยู่นะครับ
จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ ทานอะไรหรือยังคะ ทานข้าวหรือยัง เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน
500 บาท
โทษนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณป้ามารถอะไรคะ
มาทอดกฐินค่ะ
มารถอะไรคะ
มารถเก๋งค่ะ
ชวนพี่ออนพี่ออนหนูโทรไปหาพี่ออนพี่ออนก็ว่าอ้าวพี่ไม่ได้มาค่ะ
อ้าวเหรอ
สมพอแต่เขาไม่โทรหาหนูอ่ะ
ว่าแล้วหาอยู่ว่าไม่เห็นพี่ออนเลยวันเนี้ย
หนูก็เลยมาขึ้นรถกับเพื่อนที่กิ่งแก้วนะเนี่ย แต่เพื่อนเขากลับไปแล้ว
นี่รถเต็มแล้วเสียไปไม่ได้รถเกิน
เหรอคะ
คนเกินรถ
ไม่เป็นไรค่ะ
คนเกินรถ
ไม่เป็นไรค่ะ
อยากเอาไปด้วยคนเกินรถ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวหนูจะนั่งหลังคาก็ได้นะ
ได้ก็ได้
เกาะหลังคาไปอ่ะเนาะ เกาะหลังคาไป เกาะรอไปก็ได้เนาะ
ขอได้
<laughs> เออ
ลงโต๊ะ
เนี่ยเอานั่งเนี่ยนั่งเนี่ย นั่งเนี่ยนั่งได้นั่งได้ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนโชว์หุ่น อันหนูขอฝากแป๊บหนึ่งได้ไหม หนูกินน้ำก่อน ต้องเก็บเยอะๆต้องเก็บผักเยอะๆ
ถวายกฐิน
โอ้ยคุณป้าเต้นอุตลุดเลยนะ ทำไมหนูไม่เห็นตอนไปแห่
แล้วใครที่ยังไม่ได้พระเดี๋ยวท่านที่กุฏินะ
เห็นไหมหนูมัวแต่เต้นอยู่ไม่ได้สนใจนะ
หลวงพ่อท่านจะนั่งมาว่าอะไรนะครับ อย่ามั่วซั่วกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีคนชอบร่วมมาเยอะ
เตะป้า
อย่างการค้ามาครั้งเดียวมาเป็น 10เลย
เพลง เขามันกว่าที่
นะอันนี้ก็ว่าเลย
วัดกลางอีก เพลงเขามัน
เชิญนะครับ
ฟังไม่ออกมันเลยฟังไม่ออกว่าเพลงอะไรเป็นเพลงอะไร
ผู้ที่จะถวาย
ที่วัดกลางอะเหรอ
อันเนี้ยไอ้ข้างล่างอะมันกว่าข้างบน
เออ เขาหนูก็ไปตรงนั้นหนูก็เต้นไอข้างล่างอยู่นะแต่มาตรงนี้ก็เต้น
เข้ามาเดี๋ยวได้รับพรจากหลวงพ่อ
เออ ไม่รู้จะฟังอันไหนเนาะ
อ้าววันนี้พี่ออนไม่มาเหรอ
ไม่มาจนหนูมาถึงวัดหนูโทรไปหาพี่ออนหนูถึงวัดแล้วนะอ๋อพี่ไม่ได้ไปค่ะ พี่ไม่ได้ไปค่ะว่างั้น
จะมากับเพื่อนแก
อืม ก็อุตส่าห์นัดกันอย่างดีเนาะ
พี่ออนบอกจะมากับพวกเพื่อน
ใช่แกก็บอกหนูว่าเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนะน้องเล็กก็ว่าอย่างนี้ก็ไม่เห็นแกโทรมาหาหนูเนาะ หนูก็เลยโทรหาเพื่อน เขาว่า รอไปวัดจริงเขาว่า รอเจอกันที่วัดจริงเขาว่างั้น ไปได้ทุกงานค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครหวงไง <laughs> ไปได้ทุกงานเขาถามว่าไอ้เล็กไปอย่างนี้แล้วผัวไม่ว่าอะไรเหรอไม่ว่า
ไปทำบุญไปแต่ไปทำ
อืม เขารู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่เคยหวงเราหรอก ไปไหนก็ไปได้ตลอด คนเยอะนะคะ
ไม่รู้ กฐินก็ทอดไปแล้วไม่ใช่เหรอกฐินเนี่ย
จ้า
ทอดแล้วยัง
นี่เขากำลังถวายอยู่
นี่เพิ่งถวายพระป่า
ทอดไปแล้วนี่เขาถวายป่ะ
กฐินการไปแล้วเหรอ
เขา เขาทอดกฐินแล้วตอนก่อนตอนแห่เสร็จอ่ะ
นี่ก็การกฐิน
อืม อ้าวพ่อกลับแล้วเหรอ เออโชคดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ทำไมรีบกลับจัง ไม่รีบกลับจัง
เขาไม่ได้ทำอะไรแล้ว
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วค่ะ ค่ะค่ะโชคดีค่ะ เขากลับกันหมดแล้ว ทอดกฐินเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมีหางผ้าป่า อยู่หางก็ได้ เป็นไร เสร็จหมดแล้ว <laughs>
คนเรียกอะไรไม่ต้องออกนะ งบพอ
ได้มาร่วมโมทนาบุญกฐินด้วยกันนะคะ ขอให้บุญกุศลคุณงามความดี ให้ทุกท่านทุกคนทุกท่านได้รับบุญกุศลด้วยกันนะคะ
เจริญพร
โชคดีมีความสุขกันจ้า
ท่านคณะเจ้าภาพ ประธานอุปถัมภ์ทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย คุณโยมจอม บำรุงวัด คุณโยมสมศรี บำรุงวัดคุณโยมจวงบำรุงวัด คุณรัตนาพรบำรุงวัดและ หลานๆทุกท่าน พร้อมด้วย พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่มาร่วมกันทำบุญถวายทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ ซึ่งจะกล่าวไปแล้ว คณะ เจ้าภาพประธานองค์กฐินในปีนี้ เป็นครอบครัวบำรุงวัด ซึ่งเป็นครอบครัวสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ ในการกระทำในความคิด ซึ่งกระทำตาม คำพูดของท่าน คือคนใจบุญชอบกระทำบุญทำความดีประมาณนั้น ซึ่งเรียกว่าครอบครัวสัมมาทิฏฐิ
กลับกี่โมงให้มารับคุณลุงมารับเหรอ
ลูกหลานก็ได้ดำรงวงศกุล สืบต่อจากตระกูลที่เคยบำเพ็ญมา
เนาะ ไปถึงนู่นใช่ไหมถึง
ซึ่งตรงกับ
เหรอ
โอวาทของพระพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวสั่งสอนไว้ว่า
เออ จ้ะ
หลักใหญ่ใจความนั้น ให้เราห้ามไม่กระทำความชั่ว ให้ทำแต่ความดี
เก็บช็อตเก็บช็อต
และทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้
คนเยอะเนาะปีนี้คนเยอะมาก
คณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยคณะสามัคคีทุกท่าน ก็มีความ เห็นพร้อมเห็นดีคือสัมมาทิฏฐิ กล่าวคือได้บำเพ็ญบุญตามคำสอนที่พระเจ้าตรัสไว้ ให้ทำความดีนั่นเอง และพอทำความดีแล้วก็มีจิตใจที่ผ่องใส เพราะฉะนั้นการทำความดีโยมต้องมีศรัทธา มาตั้งแต่บ้าน ทั้งทุกครั้งหลายๆครั้งหลายๆปีที่โยมได้มาเป็นกุศลได้ทำความดีก็เกิดจากการมีศรัทธา เป็นที่ตั้ง การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เกิดจากจิตใจ ออกมาทั้ง
ยังไม่ได้ล้างถ้วยล้างจานเลยอ่ะ
ในภายในของเรานั่นเองคุณโยม
ยังไม่ได้ล้างถ้วยล้างจานเลย
เมื่อมีศรัทธาแล้วก็ชนะทุกอย่าง ไม่มีอะไรขวางกั้นเราได้
พอเต้นอย่างเต็มที่เลยนะพอมัน
โยม คิดดูก็แล้วกัน
ถึงรู้ว่าเหนื่อย
เรามีทรัพย์สิน100
ก็มาหยุด
บาทเนี่ย หรืออย่างอื่นก็แล้วแต่ อยากจะบริจาคทานอยากอะไรก็เป็นของเรา เมื่อเรามีศรัทธาแล้วไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เป็นสมบัติ เป็นอริยทรัพย์ภายในของเรานั่นเองเพราะนั้นต้องโมทนาขอบคุณขอบใจ คณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วย ญาติสนิทมิตรสหายญาติโยมทุกท่าน ที่ร่วมกันบำเพ็ญกุศลทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ ร่วมกันตั้งแต่ถวายแรงงาน ถวาย แรงกายแรงใจ มีหลายๆท่านนะโยมนะตั้งแต่ก่อน จัดงาน ก็มาถวาย แรงกายแรงใจ ได้เห็นก็มีเต็นท์โรงทานนี้ เจ้าภาพก็ได้แก่ คุณโยม สุรพรมีสุขทอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ พร้อมด้วย เครื่องดนตรีแห่นี่ก็คุณสำเริงเรืองรุ่งโรจน์เป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยอีกหลายๆท่านมีน้ำแข็งมีโรงทานหลายหลายโรงมาก ทราบว่าได้ยินว่า 93 เจ้า 93 ร้านที่มาออกโรงทาน มาด้วยใจศรัทธาในวันนี้ไม่ใช่มาใกล้ๆคุณโยม